ประวัติหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต หลวงปู่มั่นท่านกำเนิดในสกุลแก่นแก้ว บิดาชื่อคำด้วง มารดาชื่อจัน เกิดวันพฤหัสบดีเดือนยี่ ปีมะแม ตรงกับวันที่ 20 เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช 2413 ณ บ้านคำบง ตำบลโขงเจียม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันคือบ้านคำบง ตำบลสงยาง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี มีพี่น้องร่วมท้องเดียวกัน7 คน หลวงปู่มั่น ท่านเป็นบุตรคนหัวปี มีสันฐานเป็นคนร่างเล็ก ผิวขาวแดงแข็งแรงว่องไว สติปัญญาดีมาตั้งแต่กำเนิด เป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย ได้เรียนอักษรสมัยในสำนักของอา คือเรียนอักษรไทยน้อย อักษรไทย อักษรธรรม และอักษรขอมอ่านออกเขียนได้ นับว่าท่านเรียนได้รวดเร็ว เพราะมีความทรงจำดี และมีความขยันหมั่นเพียร ชอบการเล่าเรียนศึกษา เมื่อท่านอายุได้15 ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณรในสำนักวัดบ้านคำบง ครั้นบวชแล้วได้ศึกษาหาความรู้ทางพระศาสนา มีสวดมนต์และสูตรต่างๆ ในสำนักบรรพชาจารย์ จดจำได้รวดเร็ว อาจารย์เมตตาปราณีมาก เพราะเอาใจใส่ในการเล่าเรียน ประพฤติปฏิบัติเรียบร้อย เป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้ เมื่ออายุท่านได้17 ปี บิดาขอร้องให้ลาสิกขาเพื่อออกมาช่วยการงานทางบ้าน ท่านก็ได้ลาสิกขาออกไปช่วยงานของบิดามารดาเต็มความสามารถ ท่านเล่าว่าเมื่อสิกขาไปแล้วยังคิดที่จะบวชอีกอยู่เสมอไม่ลืมเลย คงเป็นเพราะอุปนิสัยฝักใฝ่ในทางธรรม อีกอย่างหนึ่งเพราะติดใจในคำสั่งของยายว่า เจ้าต้องบวชให้ยาย เพราะยายก็ได้เลี้ยงเจ้ายาก คำสั่งของยายนี้คอยสะกิดใจอยู่เสมอ ครั้นอายุท่านได้22 ปี มีความอยากบวชเป็นกำลัง จึงอำลาบิดามารดาบวช ท่านทั้งสองก็อนุญาตตามประสงค์ ท่านได้เข้าศึกษาในสำนักพระอาจารย์เสา หลวงปู่เสากันตะสีโล วัดเลียบเมืองอุบล อุปสมบทณวัดศรีทอง หรือวัดศรีอุบลรัตนาราม อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี พระอริยกวีอ่อนเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูศรีทาชยเสโน เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระครูประจักษ์อุบลคุณ สุย เป็นพระอนุสาวนาจารย์ เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2436 พระอุปัชฌายะให้ฉายาว่าภูริทัตโต แปลว่าผู้ให้ปัญญาผู้แจกจ่ายความฉลาด เสร็จอุปสมบทกรรมแล้วได้กลับมาศึกษาวิปัสสนาธุระกับพระอาจารย์เสากันตสีโลณวัดเลียบต่อไป เมื่อแรกอุปสมบทท่านพำนักอยู่วัดเลียบโดยได้เรียนกรรมฐานจากพระอาจารย์เสาและได้ออกไปศึกษาอยู่วัดบุรพารามอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเป็นครั้งคราว ในระหว่างนั้นได้ศึกษาข้อวัตรปฏิบัติเบื้องต้นอันเป็นส่วนแห่งพระวินัยคืออาจาระความประพฤติมารยาทอาจริยวัตรและอุปัชฌายวัตรปฏิบัติได้เรียบร้อยดีจนเป็นที่ไว้วางใจของพระอุปัชฌาย์อาจารย์และได้ศึกษาข้อปฏิบัติอบรมจิตใจคือเดินจงกรมนั่งสมาธิกับการสมาทานธุดงควัตรต่างๆในสมัยต่อไปได้แสวงหาสถานที่สงบวิเวกสัปปายะบำเพ็ญสมณธรรมในที่ต่างๆตามราวป่าป่าช้า ที่แจ้งหุบเขาซอกเขา ห้วยทานเขา เงื้อมเขาท้องถ้ำเรือนว่างทางฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงบ้างทางฝั่งขวาแม่น้ำโขงบ้างแล้วลงไปศึกษากับนักปราชญ์ทางกรุงเทพ จำพรรษาอยู่ที่วัดปทุมวนารามมันไปสดับธรรมเทศนากับท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์จันสิริจันโท แล้วออกแสวงหาวิเวกในถิ่นภาคกลางคือถ้ำสาริกาเขาใหญ่จังหวัดนครนายกถ้ำไผ่ขวางเขาพระงามและถ้ำสิงโตลพบุรีจนได้รับความรู้แจ่มแจ้งในพระธรรมวินัยสิ้นความสงสัยในสัตถุศาสนาจึงกลับมาภาคอีสานทำการอบรมสั่งสอนสมถวิปัสสนาแก่สหธรรมิกและอุบาสกอุบาสิกาต่อไป มีผู้เลื่อมใสปฏิบัติตามมากขึ้นโดยลำดับมีศิษยานุศิษย์แพร่หลายกระจายทั่วภาคอีสานในการต่อมาได้ลงไปพำนักพักจำพรรษาที่วัดปทุมวนารามกรุงเทพอีก1 พรรษาแล้วขึ้นไปเชียงใหม่กับท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์จันสิริจันโท จำพรรษาอยู่ที่วัดเจดีย์หลวง1 พรรษาแล้วออกไปพักตามที่วิเวกต่างๆในเขตภาคเหนือหลายแห่งเพื่อสงเคราะห์สาธุชนในที่นั้นๆ ท่านอยู่ที่เชียงใหม่นานถึง11 ปีจึงได้กลับมาจังหวัดอุดรธานีพักจำพรรษาอยู่ที่วัดโนนนิเวศเพื่ออนุเคราะห์สาธุชนในที่นั้น2 พรรษา แล้วมาอยู่ในเขตจังหวัดสกลนคร พักจำพรรษาที่วัดป่าบ้านนามน ตำบลตองโขบ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ปัจจุบันคืออำเภอโคกศรีสุพรรณ อยู่ที่นี่อีก3 พรรษา จำพรรษาที่วัดป่าหนองผือ ตำบลนาใน อำเภอพรรณานิคม 5 พรรษา เพื่ออนุเคราะห์สาธุชนในถิ่นนั้น มีผู้สนใจในการปฏิบัติได้ติดตามศึกษา อบรมจิตใจมากมาย ศิษยานุศิษย์ของท่านได้แพร่กระจายไปทั่วทุกภาคของประเทศไทย ยังเกียรติคุณของท่านให้ฟุ้งเฟื่องเลื่องลือไป ในช่วงกาลเวลาแห่งปัจฉิมวัย นับตั้งแต่พุทธศักราช 2484 เป็นต้นมา หลวงปู่มั่นมาอยู่ที่จังหวัดสกลนคร ครั้นพุทธศักราช 2487 จึงย้ายไปอยู่เสนาสนะป่าบ้านหนองผือ ตำบลนาใน อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร จนถึงปีสุดท้ายแห่งชีวิต ตลอดเวลา 8 ปีในวัยชรานี้ ท่านได้มุ่งมั่นในการอบรมสั่งสอนศิษยานุศิษย์ทางสมถวิปัสสนาเป็นอันมาก ได้มีการเทศนาอบรมจิตใจศิษยานุศิษย์เป็นประจำวัน ศิษย์ผู้ใกล้ชิดได้บันทึกธรรมเทศนาของท่านเอาไว้ และได้รวบรวมพิมพ์ขึ้นเผยแพร่ แล้วใช้ชื่อว่ามุตโตไทย เมื่อมาถึงพุทธศักราช 2492 ซึ่งเป็นปีที่ท่านมีอายุย่างเข้า 80 ปี ท่านเริ่มอาพาธเป็นไข้ ศิษย์ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดก็ได้เอาธุระรักษาพยาบาลไปตามกำลังความสามารถ อาการอาพาธก็สงบไปเป็นครั้งเป็นคราว แต่แล้วก็กำเริบขึ้นอีก เป็นเช่นนี้เรื่อยมาจนจวนจะออกพรรษา อาพาธก็กำเริบมากขึ้น ข่าวนี้ได้กระจายไปโดยรวดเร็ว พอออกพรรษา ศิษยานุศิษย์ผู้อยู่ใกล้ไกล ต่างก็ทยอยกันเข้ามาปรนนิบัติพยาบาล ได้เชิญหมอแผนปัจจุบันมาตรวจและรักษา แล้วนำมาพักที่เสนาสนะป่าบ้านผู้ อำเภอพรรณานิคม เพื่อสะดวกแก่ผู้รักษา และศิษยานุศิษย์ที่จะมาเยี่ยมพยาบาล อาการอาพาธมิแต่ทรงกับทรุดลงโดยลำดับ ครั้นเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2492 ได้นำท่านมาพักที่วัดป่าสุทธาวาส อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร โดยพาหนะรถยนต์ของแขวงการทาง เข้ามาถึงวัดเวลาเที่ยงวัน ครั้นถึงเวลา 2:23 น.ของวันที่ 11 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2492 ท่านก็ได้ละสังขารด้วยอาการอันสงบในท่ามกลางศิษยานุศิษย์ทั้งหลายมีเจ้าพระคุณพระธรรมเจดีย์เป็นต้นสิริชนมายุของท่านอาจารย์ได้79ปี9เดือน21วันรวม56พรรษา ซึ่งท่านหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนได้เล่าถึงเหตุการณ์ในวันนั้นไว้ว่าองค์ท่านเบื้องต้นนอนสีหไสยาสน์คือนอนตะแคงข้างขวาแต่เห็นว่าท่านจะเหนื่อยเลยค่อยๆดึงหมอนที่หนุนอยู่ข้างหลังท่านออกนิดหนึ่งเลยกลายเป็นท่านอนหงายไป พอท่านรู้สึกก็พยายามขยับตัวกลับคืนท่าเดิมแต่ไม่สามารถทำได้เพราะหมดกำลังพระอาจารย์ใหญ่ก็ช่วยขยับหมอนที่หนุนหลังท่านเข้าไปแต่ดูอาการท่านรู้สึกเหนื่อยมากเลยต้องหยุดกลัวจะกระเทือนท่านมากเกินไปดังนั้นการนอนของท่านในวาระสุดท้ายจึงเป็นท่าหงายก็ไม่ใช่ท่าตะแคงข้างขวาก็ไม่เชิงเป็นเพียงท่าเอียงๆอยู่เท่านั้นเพราะสุดวิสัยที่จะแก้ไขได้อีก อาการท่านกำลังดำเนินไปอย่างไม่หยุดยั้งบรรดาศิษย์ซึ่งโดยมากมีแต่พระกับเณรฆราวาสมีน้อยลมหายใจท่านปรากฏว่าค่อยอ่อนลงทุกทีและละเอียดไปตามๆกันอ่อนลงจนแทบไม่ปรากฏไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าท่านได้สิ้นไปแล้วแต่วินาทีใด เพราะอวัยวะทุกส่วนมิได้แสดงอาการผิดปกติเหมือนสามัญชนทั่วๆไปเคยเป็นกัน พอเห็นท่าไม่ได้การท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์พูดเป็นเชิงไม่แน่ใจขึ้นมาว่า ไม่ใช่ท่านสิ้นไปแล้วหรือ พร้อมกับยกนาฬิกาขึ้นดูเวลาขณะนั้นเป็นเวลา 02:23 น.จึงได้ถือเวลามรณภาพของท่านตลอดชีวิตขององค์หลวงปู่มั่นท่านได้ยังประโยชน์แก่มหาชนเป็นอันมากเหตุนั้นท่านจึงไม่อยู่เป็นที่เป็นทางเป็นหลักเป็นแหล่งเฉพาะแห่งเดียวท่านได้เที่ยวไปเพื่อประโยชน์แก่ประชาชนในสถานที่นั้นๆหลังองค์หลวงปู่มั่นลาขันเมื่อวันที่ 11 เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2492 จึงได้มีการจัดถวายพระเพลิงศพหลวงปู่ณวัดป่าสุทธาวาสจังหวัดสกลนคร ในวันอังคารที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2493 เมื่อถวายพระเพลิงเสร็จแล้วอัฐิขององค์หลวงปู่ได้ถูกแบ่งแจกไปตามจังหวัดต่างๆส่วนประชาชนได้เท่าอังคารไป ต่อมาปรากฏว่าอัฐิธาตุขององค์หลวงปู่ที่แจกจ่ายไปยังที่ต่างๆก็กลายเป็นพระธาตุไปหมดแม้แต่เส้นผมของท่านที่มีผู้เก็บไปบูชาในที่ต่างๆก็กลายเป็นพระธาตุได้เช่นเดียวกับอัฐิของท่าน ปฏิปทาท่านพระอาจารย์มั่นธุดงควัตรที่ท่านถือปฏิบัติเป็นอาจินสี่ประการ คือ ประการที่หนึ่งบังสุกุลิกังคธุดงค์ถือนุ่งห่มผ้าบังสุกุลนับตั้งแต่วันอุปสมบทมาตราบจนกระทั่งถึงวัยชราจึงผ่อนให้คหบดีจีวรบ้างเพื่ออนุเคราะห์แก่ผู้ศรัทธานำมาถวายประการที่สองบิณฑบาตกังคธุดงค์ถือภิกขาจารเที่ยวบิณฑบาตมาฉันเป็นนิจแม้อาพาธไปในละแวกบ้านไม่ได้ก็บิณฑบาตในเขตวัดบนโรงฉันจนกระทั่งอาพาธลุกไม่ได้ในปัจฉิมสมัยจึงงดบิณฑบาต ประการที่สามเอกปฏิกังคธุดงค์ ถือฉันในบาตรใช้ภาชนะใบเดียวเป็นนิจจนกระทั่งถึงสมัยอาพาธหนักจึงได้งด ประการที่สี่เอกาสันนิกังคธุดงค์ถือฉันหนเดียวเป็นนิจตลอดมาแม้ถึงอาพาธหนักในปัจฉิมสมัยก็ไม่ได้เลิกละ ส่วนธุดงควัตรนอกนี้ได้ถือปฏิบัติเป็นครั้งคราวที่นับว่าปฏิบัติได้มากก็คืออรัญญิกังคธุดงค์ ถืออยู่เสนาสนะป่าห่างบ้านประมาณ25เส้นหลีกเร้นอยู่ในที่สงัดตามสมณวิสัยเมื่อถึงวัยชราจึงอยู่ในเสนาสนะป่าห่างจากบ้านพอสมควรซึ่งพอเหมาะกับกำลังที่จะภิกขาจารรับบิณฑบาตเป็นที่ที่ปราศจากเสียงอื้ออึงประชาชนยำเกรงไม่รบกวน นับว่าในสมัยที่ท่านยังแข็งแรงได้ออกจาริกโดดเดี่ยวแสวงวิเวกไปในป่าดงพงลึกจนสุดวิสัยที่ศิษยานุศิษย์จะติดตามไปถึงได้ก็มีเช่นในคราวไปอยู่ทางภาคเหนือเป็นต้นท่านไปวิเวกบนเขาสูงอันเป็นที่อยู่ของพวกมูเซอร์อย่างชาวมูเซอร์ซึ่งพูดไม่รู้เรื่องกันให้บังเกิดศรัทธาในพระศาสนาได้ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนได้เขียนถึงหลวงปู่มั่นอย่างน่าสนใจว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์มั่นท่านพาดำเนินอย่างถูกต้องแม่นยำถือเอาธุดงควัตร13ธุดงค์13แต่ละข้อมีความหมายในการปราบปรามกิเลสทุกประเภทได้อย่างอัศจรรย์ดังนี้ 1. บิณฑบาตเป็นวัตร 2. บิณฑบาตตามลำดับบ้าน 3. ไม่รับอาหารที่ตามส่งทีหลัง 4. ฉันในบาตร 5. ฉันหนเดียวในวันหนึ่งหนึ่ง 6. ถือผ้าสามผืน 7. ถือผ้าบังสุกุล 8. อยู่รุกขมูลร่มไม้ 9. อยู่ป่า 10. อยู่ป่าช้า 11. อยู่กลางแจ้ง 12. อยู่ในที่ที่เขาจัดให้ 13. ถือไม่อยู่อิริยาบถนอน นี้เป็นพื้นเพในการดำเนินและการประพฤติปฏิบัติจิตใจของท่านก็เป็นไปโดยสม่ำเสมอไม่นอกลู่นอกทางทำให้ผู้อื่นเสียหายและริจะทำเพื่อความเด่นความดังอะไรนอกลู่นอกทางนั้นไม่มีเป็นแนวทางที่ราบรื่นดีงามมากนี่ละเป็นที่นอนใจเป็นที่ตายใจยึดถือไว้ได้โดยไม่ต้องสงสัยก็คือปฏิปทาเครื่องดำเนินของท่านครูบาอาจารย์ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านก็มีจำนวนมากพากันดำเนินมายึดถือหลักนั้นและปฏิบัติได้แพร่หลายหรือกระจายออกไปแก่บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายเป็นแขนงแขนงหรือแผลงแผลงอะไรออกไปให้เป็นที่สะดุดตาไม่แน่ใจอย่างนั้นไม่มีท่านดำเนินอะไรเป็นที่เหมาะสมทั้งนั้นคือมีแบบมีฉบับเป็นเครื่องยืนยันไม่ผิดเพี้ยนไปเลยนี่เพราะเหตุไรก็เพราะเบื้องต้นท่านตะเกียกตะกายก็จริงแต่ตะเกียกตะกายตามหลักธรรมวินัยไม่ได้นอกเหนือไปจากหลักธรรมหลักวินัยหลักวินัยคือกฎของพระระเบียบของพระท่านตรงเป๋งเลยและหลักธรรมก็ยึดถือธุดงค์13ข้อนี้เป็นทางดำเนิน ไม่ได้ออกนอกลู่นอกทางนี้ไปทางอื่นอย่างอื่นบ้างเลยนี่จึงเป็นที่น่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งมาตั้งแต่ขั้นเริ่มแรกของท่านต่อจากนั้นท่านก็ปรากฏเห็นผลขึ้นมาโดยลำดับลำดาดังเคยมีในประวัติของท่านจนกระทั่งเป็นผู้ทรงมรรคทรงผล โดยสมบูรณ์ในหัวใจ แล้วก็ประกาศสั่งสอนธรรมแก่บรรดาศิษย์ทั้งหลายพร้อมทั้งปฏิปทาเครื่องดำเนินด้วยความองอาจกล้าหาญไม่มีคำว่าสะทกสะท้านแม้นิดหนึ่งเลยนี่ก็เพราะความแน่ใจในใจของท่านเองทั้งฝ่ายเหตุทั้งฝ่ายผลท่านเป็นที่แน่ใจทั้งสองแล้ว พวกบรรดาลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายที่เข้าไปศึกษาอบรมกับท่านจึงได้หลักได้เกณฑ์จากความถูกต้องแม่นยำที่ท่านพาดำเนินมาเป็นเครื่องดำเนินของตนแล้วถ่ายทอดไปโดยลำดับลำดาไม่มีประมาณเฉพาะอย่างยิ่งภิกษุบริษัทมีกว้างขวางอยู่มากสำหรับลูกศิษย์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์มั่นแต่กระจายออกไปการที่ได้ปฏิปทาเครื่องดำเนินจากท่านผู้รู้ผู้ฉลาดพาดำเนินมาแล้วเช่นนี้เป็นสิ่งที่หาได้ยากมากนี่ละเป็นที่ให้ตายใจนอนใจอุ่นใจได้ผิดกับเราเรียนมาโดยลำพังและปฏิบัติโดยลำพังเป็นไหนๆยกตัวอย่างไม่ต้องเอาที่อื่นไกลที่ไหนเลย ผมเองนี่แหละ จะว่าอวดหรือไม่อวดก็ตามก็เรียนถึงมหาแต่เวลาจะหาหลักหาเกณฑ์มายึดเป็นเครื่องดำเนินด้วยความอุ่นใจแน่ใจตายใจสำหรับตัวเองไม่มีจะว่าอย่างไรนั่นมันเป็นอย่างนั้น จิตเสาะแสวงหาแต่ครูบาอาจารย์อยู่ตลอดเวลาเฉพาะอย่างยิ่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์มั่น จากหนังสือหยดน้ำบนใบบัวโดยหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน วัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานี